สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม และตอนนี้ท่านผู้ชมก็ได้มาอยู่กับผมนอต ภีมพสิษฐ์ครับผม และในวันนี้ครับผมผมก็จะมาเล่าเรื่องความมหัศจรรย์ของเสือโคร่งครับผม ใช่ครับผม เสือโคร่งนั้นคือสัตว์นักล่าในตระกูลเสือและแมวครับผม หรือวงเฟลิเดซึ่งเสือโคร่งนะครับผมคือแมวป่านะครับที่ตัวใหญ่ที่สุดและก็น่าเกรงขามที่สุดครับผม ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชม ติดตามชมในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยครับผม เรื่องที่หนึ่งเสียงคำรามของเสือโคร่ง เสียงคำรามของเสือโคร่งนั้นสามารถได้ยินไปไกลถึง สาม กิโลเมตร เชื่อกันว่าเสียงคำรามของเสือโคร่งนั้นสามารถสะกดจิตให้สัตว์ป่าทุกตัวนั้นหยุดสงบได้ แม้กระทั่งแมลงและนกยังต้องหยุดสงบนิ่ง เรื่องที่สอง เสือโคร่งขาว มันไม่ใช่เสือโคร่งเผือกที่แท้จริง อย่างที่เรารู้กันว่าเสือโคร่งขาวนั้นเป็นเสือที่เกิดจากความผิดปกติทางเม็ดสี หรือเมลานิซึมทำให้มันเกิดมามีตัวสีขาว และมีลายเป็นสีน้ำตาลครีม ม่านตาสีฟ้า จมูกสีชมพู แน่ แอบสวยกว่าต้นฉบับเขาซะอีกนะเนี่ย ม่านตาสีฟ้าเนี่ย แล้วก็เจ้าเสือโคร่งขาวนะครับผมในธรรมชาตินี่ถือว่าได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งเสือโคร่งขาวตัวสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ในธรรมชาติมีชื่อว่าโมฮัน แต่เสือโคร่งขาวที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ล้วนเป็นลูกหลานของโมฮันทั้งสิ้น เรื่องที่สาม สีของเสือโคร่ง สีของเสือโคร่งนั้นมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันได้แก่ สีส้ม เสือโคร่งปกติ สีขาว เสือโคร่งขาว สีทอง เสือโคร่งทอง หรือโกลเด้นแท็บบี้ สีขาวล้วน เสือโคร่งเผือก ซึ่งเสือโคร่งชนิดนี้ บนลำตัวมันจะไม่ปรากฏลายสีดำอย่างชัดเจน ซึ่งมันนั้นแตกต่างจากเสือโคร่งขาวได้อย่างเห็นอย่างเด่นชัด จริงๆแล้วในธรรมชาตินั้นมีเสือโคร่งมาลต้าด้วย ซึ่งลำตัวของเสือมาลต้านั้นจะมีสีน้ำเงินแล้วก็ลายสีดำ แต่ในธรรมชาตินั้นมันหายากมาก ซึ่งผู้คนนั้นก็อาจจะคิดได้ว่ามันสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติแล้ว เรื่องที่สี่ การผสมพันธุ์ของเสือโคร่ง เสือโคร่งมีพฤติกรรมและอุปนิสัยชอบอยู่เพียงลำพังตัวเดียวโดดๆ ยกเว้นในฤดูผสมพันธุ์มันถึงจะจับคู่กัน อายุที่พร้อมจะผสมพันธุ์ของเสือโคร่งนั้นก็คือ สามถึงห้า ปี โดยตัวเมียจะเป็นสัดทุกๆ ห้าสิบ วัน และจะส่งเสียงร้องดังขึ้น ดังขึ้น และถี่ขึ้นเรื่อยๆ การผสมพันธุ์ของเสือโคร่งนั้นใช้เวลาเร็วมาก คือใช้เวลาเพียง สิบห้า วินาทีเท่านั้น เรื่องที่ห้า การคลอดลูกของเสือโคร่ง เมื่อหลังจากที่เสือโคร่งตัวผู้ผสมพันธุ์กับตัวเมียเสร็จแล้ว มันจะไปผสมพันธุ์กับตัวเมียตัวอื่น และเสือโคร่งตัวเมียที่ปฏิสนธิแล้ว มันจะตั้งท้องนานประมาณ หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ วัน คลอดลูกออกมาครั้งละ หนึ่งถึงหก ตัว และจะเลี้ยงดูลูกเองตามลำพังโดยไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ประมาณ สอง ปี เรื่องที่หก นักกีฬาว่ายน้ำมากความสามารถ อย่างที่เรารู้กันว่าเสือโคร่งนั้นเป็นสัตว์ที่ชอบเล่นน้ำมาก และชอบว่ายน้ำแช่แล้วก็แช่น้ำไปอย่างมาก แตกต่างจากแมวประเภทอื่นได้อย่างสิ้นเชิง ซึ่งเสือโคร่งนั้นมันสามารถดำน้ำได้ด้วย ความลึกในการดำน้ำของเสือโคร่งนั้นอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า เมตร และแถมเสือโคร่งเคยถูกรายงานด้วยว่ามันสามารถว่ายน้ำข้ามแม่น้ำจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้ด้วย สุดยอด เรื่องที่เจ็ด นักวิ่งในระยะสั้น เสือโคร่งนั้นมีความเร็วอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อมันออกวิ่งนั้น มันจะสปีดด้วยความเร็วในระยะทางสั้นๆ แม้ว่ามันจะวิ่งช้ากว่าเสือชีต้าก็ตามเถอะ เรื่องที่แปด ประชากรของเสือโคร่งในปัจจุบัน ในทุกวันนี้ในโลกของเรามีเสือโคร่งอยู่ทั้งหมด หก สปีชีส์ด้วยกันจากเมื่อก่อน เก้า สปีชีส์ ซึ่งมีได้แก่ เสือโคร่งไซบีเรีย เสือโคร่งเบงกอล เสือโคร่งมาลายู เสือโคร่งอินโดจีน เสือโคร่งจีนใต้ และเสือโคร่งสุมาตรา และยังมีอีกสามสปีชีส์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วได้แก่ เสือโคร่งแคสเปียน เสือโคร่งชวา และเสือโคร่งบาหลีที่ได้สูญพันธุ์ไปแล้วด้วยน้ำมือของมนุษย์เราเนี่ย เรื่องที่เก้า นักรบแห่งป่าใหญ่ อย่างที่เราทราบกันว่าเสือโคร่งนั้นเป็นนักรบแห่งป่าใหญ่และห่วงพื้นที่ของมันมาก หากมันเจอผู้บุกรุกมันแย่งพื้นที่มัน มันจะทำการต่อสู้อย่างโหดเหี้ยม อย่างภาพที่ปรากฏอยู่ตอนนี้ เรื่องที่สิบ ดวงตาเปล่งประกายในยามค่ำคืน อย่างที่เรารู้กันว่าเสือโคร่งนั้นเป็นสัตว์ที่ชอบหากินในเวลากลางคืนเป็นหลักๆ โดยที่สายตาของเสือโคร่งนั้นสามารถมองเห็นในความมืดได้ดีเยี่ยม มันเลยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักล่าแห่งราตรีในป่าดงพงไพร เรื่องที่สิบเอ็ด ประโยชน์จากลิ้นของเสือ อย่างที่เรารู้กันว่าลิ้นของเสือนั้นมีหนามแหลมๆเล็กๆอยู่เป็นจำนวนมาก มันเลยใช้ในการฉีกเนื้อของเหยื่อเพื่อจะมากิน แถมลิ้นของมันยังสามารถเป็นแปรงเอาไว้ปัดขนลูกเสือของมันได้ด้วย เรื่องที่สิบสอง กัดแรงๆที่คอแค่ครั้งเดียว เสือโคร่งเวลามันจะโจมตีเหยื่อมันจะทำการซุ่มโจมตีโดยการย่องเข้าหาเหยื่ออย่างช้าๆในระยะ สิบถึงยี่สิบห้า เมตร ถ้าได้ระยะพอเหมาะที่ สองถึงห้า เมตร มันจะกระโจนเข้ากัดที่คอของเหยื่อ และก็ไม่ให้เหยื่อของมันได้ดิ้นหลุดไป และมันจะทำการสังหารเหยื่อของมันในเวลานั้น เรื่องที่สิบสาม เมนูจานเด่นของเสือโคร่ง อาหารจานหลักของเสือโคร่งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นสัตว์ที่มีเท้ากีบอย่างเช่นกวาง หมูป่า วัวป่า และก็ควายป่า ซึ่งเสือโคร่งนั้นมักจะกินอาหารบริเวณสะโพกก่อนแล้วก็ค่อยไปกินบริเวณคอ ถ้าในกรณีที่กินเหยื่อเหลือ เสือโคร่งมักจะเอากิ่งไม้หรือใบไม้มาอำพรางซากศพ และมันก็จะเฝ้าอยู่บริเวณนั้นไม่ไปไหนจนกว่ามันจะกินเหยื่อเสร็จ ซึ่งการล่าเหยื่อของเสือโคร่งภายในหนึ่งในสิบมันจะล่าสำเร็จแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และส่วนเวลาที่เหลือนั้นมันก็จะล่าเหยื่อของมันไม่สำเร็จ สังเกตได้ง่ายๆเลยว่ามันเหนื่อย เรื่องที่สิบสี่ กระโจนในระยะไกล ด้วยที่เสือโคร่งมีความแข็งแรงเป็นเอกลักษณ์ มันจึงสามารถกระโจนได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ดังภาพที่ปรากฏในวิดีโอนี้ ถึงกับต้อง slow motion และเล่นอีกรอบเพื่อพิสูจน์ความเร็วในการกระโจนเลยทีเดียว เรื่องที่สิบห้า น้ำหนักขนาดและถิ่นที่อยู่ของเสือโคร่งไซบีเรีย เสือโคร่งไซบีเรียสามารถโตเต็มที่ได้เกือบ สาม เมตร และหนักได้เกือบ สามร้อย กิโลกรัม เป็นเสือโคร่งชนิดเดียวที่มีลำตัวใหญ่กว่าเสือโคร่งชนิดอื่นอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าแผ่กว้าง กรามใหญ่ ลวดลายน้อย และพื้นลำตัวเป็นสีเหลืองออกขาวมากกว่าเสือโคร่งชนิดอื่นๆ มีถิ่นที่อยู่ในประเทศรัสเซีย ประเทศจีนตอนเหนือและเกาหลีเหนือ เสือโคร่งไซบีเรียนั้น เป็นเสือโคร่งชนิดเดียวที่อาศัยอยู่ในอากาศหนาวเย็นอยู่รอบตัว ในอดีตเสือโคร่งไซบีเรียเคยอาศัยอยู่ในพื้นที่กว้างของทวีปเอเชีย แต่ในปัจจุบันนี้เสือโคร่งไซบีเรียมีแหล่งที่อยู่อาศัยเป็นป่าผืนเล็กอยู่ทางตอนเหนือของเมืองวลาดิวอสต็อกประเทศรัสเซีย ตามแนวชายฝั่งทะเลญี่ปุ่นทางตอนเหนือและมีจำนวนเพียง สี่ร้อย ตัว การทำเหมืองแร่และการทำไม้ในแถบไซบีเรียตะวันออก ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่ของเสือโคร่ง เรื่องที่สิบหก จุดขาวหลังใบหูของเสือโคร่ง รู้หรือไม่ว่าจุดขาวหลังใบหูของเสือโคร่งนั้น มันมีไว้เพื่ออะไร เฉลย มันมีเอาไว้เพื่อเอาไว้ให้ลูกเสือนั้นคอยสังเกตได้ง่ายๆในเวลากลางคืน เพื่อจะไม่ให้ลูกเสือนั้นมันต้องหลงทางนั่นเอง แถมเอาไว้เป็นดวงตาเทียมด้านหลังด้วย เพื่อเอาไว้ในการระวังหลัง เพราะว่าเสือโคร่งนั้นเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยระวังหลังมากเท่าไหร่ มันจึงโดนถูกโจมตีทางด้านหลังได้ง่ายๆ เรื่องที่ สิบเจ็ด ตำนานเสือกินคน เชื่อกันว่าเสือโคร่งจะไม่โจมตีมนุษย์ ถ้าในกรณีนั้นเสือโคร่งมันแก่มากแล้วไม่สามารถล่าเหยื่อได้ มันจะหันมาโจมตีมนุษย์แทน ซึ่งเคยมีความเชื่อว่าเสือโคร่งที่กินมนุษย์เข้าไปมากๆ มันจะกลายร่างเป็นเสือสมิงได้ และเมื่อเสือมันได้จัดการกับมนุษย์คนไหนแล้ว มันก็จะกลับมาที่เดิมที่มันเคยฆ่ามนุษย์คนนั้นไว้อีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่ สิบแปด เสือโคร่งอินโดจีนและบ้านเกิดเมืองนอนของเขา เสือโคร่งอินโดจีนจัดเป็นเสือโคร่งชนิดหนึ่งของประเทศไทย ซึ่งในประเทศไทยเราจะค้นพบเสือโคร่งอินโดจีนได้ตามพื้นที่เขตอนุรักษ์ดังนี้ หนึ่ง ห้วยขาแข้ง ทุ่งใหญ่นเรศวร สอง น้ำหนาว สาม แก่งกระจาน สี่ ทับลาน ห้า ห้วยน้ำแดง หก คลองแสง เจ็ด แม่ตื่น และ แปด เขาใหญ่ ซึ่งประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการกระจายพันธุ์ของเสือโคร่งอินโดจีน การสำรวจในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม พบว่ามีเสือโคร่งในธรรมชาติของไทยอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัว ในขณะที่ตัวเลขของกรมป่าไม้ยังระบุว่าเหลืออยู่ หกร้อย ตัว ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ราบิโนวิชยืนยันว่ามีเสือโคร่งอยู่ในป่าอนุรักษ์ ยี่สิบสอง แห่งจากประเทศไทยจาก สามสิบแปด แห่งที่ทำการสำรวจในป่าที่พบนี้มี สิบหก แห่งที่มีพื้นที่เหลือน้อยกว่า ห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ส่วนอีก แปด แห่งที่มีพื้นที่มากกว่า สองพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นป่าที่มีจำนวนประชากรเสือโคร่งมากที่สุดในป่าทั้งแปดที่ผมได้กล่าวไปเมื่อตะกี้ และอาหารที่เสือโคร่งอินโดจีนชอบมากที่สุดนั่นก็คือ กวางป่า วัวแดง กระทิง แล้วก็ควายป่า ซึ่งเสือโคร่งอินโดจีนมีรูปลักษณะเหมือนเสือโคร่งเบงกอลทุกประการ แต่เพียงแค่ลายแล้วก็ลำตัวมันเล็กแค่นั้นแหละ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเรื่องสุดมหัศจรรย์ของเสือโคร่งครับผม ถ้าชอบผลงานของผมนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนอตเพียงพระสิทธิ์ขอลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ